สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง The Mask Angel Tarot หรือหน้ากากนางฟ้ากับไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ปีชวดกัน เราจะมาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไร สาธุขอไพ่พลังงานบวกจงเกิดกับท่านที่เกิดวันอังคารปีชวดด้วยเถิดสาธุค่ะ แล้วก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องชาวลาวด้วยนะคะ สำบายดี ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานใต้ไพ่ The World เราจะเปิดไพ่สิบใบนะคะ เลือกไว้สามใบ เอ้ย เลือกไว้ห้าใบ โทษนะคะ เลือกไว้ห้าใบนะคะ สำหรับบทสรุป สี่ ห้า สำหรับพลังงานใต้ไพ่นี่คือแบบว่า The World ขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนกับว่าการเกิดใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่าน หมายถึงท่านที่แบบว่า มี เขาเรียกอะไรสิ่งใหม่ๆขึ้นมา อาจจะได้รับข่าวดีหรือ ขึ้นบ้านใหม่รถใหม่หรืออะไรใหม่ๆอะค่ะ สำหรับท่านที่เกิด ใน วันอังคารนะคะ ปีชวดเนาะ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ท่านคิดไม่ตกนะคะ คือแบบว่ามันรู้สึกแบบ เหมือนกับว่าอึดอัด ไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์อะไรได้ มีเหตุที่ทำให้ท่านต้องแบบว่า เขาเรียกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ว่ามันแบบ อืม จะเอายังไงดีกับชีวิตเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันพอไพ่ The World มันเป็นพลังงานใต้ไพ่เนี่ย มันก็จะผลักดันให้ท่านรู้สึกแบบ อืม ไอ้ที่ว่ามันเครียดๆอยู่อะ ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ คือเนี่ย เหมือนกับท่านน่ะก็ได้รับ ชัยชนะแล้ว คือแบบว่าสามารถ ขจัดปัญหาที่เกิดขึ้น ในใจได้ออกไปแล้วอะไรเงี้ย คือเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ได้จบสิ้นไปแล้ว นะคะ การงานของท่านเองเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันอาจจะมีปัญหา ทำให้ท่านรู้สึกแบบไม่ไม่ว่า เราจะเลือกทางไหนดี งาน อันโน้นอันนี้มันก็เหมือนกับ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนมันเหมือนกับ มันไม่ได้ดังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือท่านรู้สึกแบบอยาก มันเบื่อเบื่ออะค่ะเบื่อเบื่อแต่ว่า จังหวะดีที่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับท่านเนี่ยพยายามนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงฮะพอท่านมีความเครียดหรือกลุ้มอกกลุ้มใจเนี่ยท่านก็ยังแบบว่าขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะไปขอพรไหว้พระสวดมนต์ทำบุญทำทาน เพื่อทำให้จิตใจของท่านมีความแช่มชื่นเบิกบานขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้ท่านแบบรู้สึกแบบเออมีความสุข แฮปปี้ขึ้นมาบ้างมีความแบบสดใสขึ้นมาบ้าง ท่านอาจจะแบบว่า สังสรรค์เฮฮากับเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ยมันคือเหมือนกับ อาจจะแบบไม่ได้ไปอะไรมากมายก็คือแบบว่า ปรึกษาหารือเพื่อนคุยกับเพื่อน คือหรือว่ามีอาจจะไปได้ไปงานเฉลิมฉลองมงคลสมรสหรืออะไรเงี้ยค่ะคือ มีเหตุให้ท่านแบบ เปลี่ยนบรรยากาศทำให้ท่านรู้สึกแบบเออ ตั้งสติได้แล้วว่าอืมเอาละ King of Wands ขึ้นมาคืองานการที่ที่ท่านจะทำเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ บริหารจัดการได้คือมีความเขาเรียกอะไรตั้งมั่นมากขึ้นไม่ ไม่ไม่โลเลหรือว่าไม่วอกแวกเหมือนอารมณ์ที่ผ่านๆมาคือมันอาจจะหวั่นไหวได้บ้างพอคนเราเจอปัญหามากๆมันอาจจะมีแบบ วูบวาบวูบวาบอะค่ะแต่ว่า คือสักพักหนึ่งท่านก็ตั้งหลักได้ด้วยความที่ว่าท่านมีธรรมะอยู่ในใจด้วยอาจจะเป็นสิ่ง สิ่งที่ทำให้ท่านรู้ รู้สึกแบบอืม มัน อิ่มใจขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะสามารถต่อสู้ ฟันฝ่าอุปสรรคของท่านที่เกิดขึ้นได้แม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองเองก็ก็เช่นกัน ท่านก็พยายามหาลู่ทางหาอะไรแบบให้ได้เงินมาเหมือนกับท่านต้องมีภาวะที่ต้องหมุนเงินไงฮะคือแบบขาดสภาพคล่องหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบยิ่งทำให้ท่านรู้สึกแบบอืมไปกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยเครียดเนี่ยนอนไม่หลับแบบอาจจะทำให้แบบรู้สึกแบบ เขาเรียกอะมีต้องต้องหา หายานอนหลับมากินเลยอะไรเงี้ยคือมัน ทำให้ท่านแบบรู้สึกแบบ มันอะไรอะไรต่อมีอะไรมันก็รู้สึกว่ารวมรันพันตูไปหมดนะคะแต่จริงๆอ่ะท่านก็มีธรรมะเข้าข่มแล้วก็มีแบบ The Hermit เนี่ยก็คือขึ้นมาแบบเหมือนกับคอยนำทางหรือคอยพยายามแบบชัก เขาเรียกว่าพยายามนำทางนะคะให้ท่านไปสู่ สิ่งดีๆคือด้วยความที่ว่า พอมีปัญหาท่านหันหน้าเข้า แบบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิกรรมฐานไปทำบุญอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆคลายขึ้นแล้วสิ่งที่ว่า Ace of Wands ขึ้นมาเนี่ยคือเหมือนกับว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ เดี๋ยวท่านก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนก็คือ เหมือนกับว่าได้รับชัยชนะความสำเร็จนะคะ มันก็กำลังรอท่านอยู่เหมือนกันนะคะ เรามาดูบทสรุปกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติมเนาะ Knight of Pentacles The Star The Moon ห้าไม้ Ace of Cup คืออย่างที่บอกนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย ตอนนี้มันก็คือ พอท่านแบบเหมือนจิตใจสงบ มีความ สงบมากขึ้น มันก็เลยทำให้ท่านว่า เอ้ย ได้สิ่งที่ต้องการมา คือ The Star เนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เอาละ ตอนนี้มัน มันมีความกระจ่างชัดขึ้นมาบ้างละ คือสามารถที่จะ มีรายได้หรือมีอะไรเข้ามาละ ทำให้พยุงเราพอที่จะ เดินไปได้ละ ถึงแม้ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามันจะมืดมนมีความเครียดความความสับสน หรืออะไรต่อมีอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรืออะไรเนี่ย ที่ทำให้มา มีปัญหากันในที่ทำงานขัดแข้งขัดขา หรืออาจจะแบบเลื่อยขาเก้าอี้หรืออะไรที่ทำให้ท่านแบบ รู้สึกเครียดหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย สุดท้ายแล้ว Ace of Cup ขึ้นมาเนี่ย การทุกสิ่งทุกอย่างของท่านที่ท่านปรารถนานะคะ คือด้วยความที่ว่ามีสติในการดำเนินชีวิตเนาะ ท่าน เอาธรรมะเข้ามาแทรกในในชีวิตประจำวัน มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จากที่แบบมันดูมันแย่ๆลงรานพันตูเนี่ย มันก็จะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารปีชวดนะคะ การพยากรณ์ของท่าน ดวงชะตาของท่านก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปนี้ คลิปหน้าขอประทานโทษค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ สำบายดี